สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอนน่ารักสุดๆยังไปหาลุงเหมือนเดิมเรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่มีแต่คนรักและชื่นชมมาอย่างยาวนานสำหรับแอนทองประสมที่ตอนนี้ได้ผันตัวมาเป็นผู้จัดละครที่มากด้วยฝีมือและประสบการณ์ที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานแอนได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงที่ไม่มีข่าวเสียหายในด้านลบเลยแอนยังทำงานในวงการอยู่แต่ไม่ได้แสดงแล้วเธอเป็นผู้จัดที่เก่งมากๆยังทำให้แฟนคลับยิ้มและสนุกมากๆเหมือนเดิมเลยแถมยังไม่เคยลืมคุณลุงที่คอยไปรับไปส่งเธอตอนเรียนจะรับเธอไปทุกเช้าไม่คิดตังเธอเลยทุกวันนี้แอนก็ไม่เคยลืมท่านยังกลับไปหานำของกินทำป้ายชื่อที่เขียนเพราะตอนนี้คุณลุงจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ยังจำชื่อคุณแอนได้บอกคือน้องสาวของลุงตั้งแต่นั้นเลยเป็นน้องสาวคุณลุงสิบล้อมาตลอดน่ารักทั้งคู่เลยลุงน่ารักคุณแอนตอบแทนลุงให้ตังไปหาอยู่ตลอดทำสร้อยให้ยอมรับเลยว่าลุงช่วยไว้ถูกคนจริงๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ